สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับคุณครูหนุงหนิงอีกเช่นเคยนะคะกับกิจกรรมแสนสนุกค่ะในวันนี้และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนรู้ในหน่วย หน่วยวันแม่นั่นเองค่ะและคุณครูหนุงหนิงก็มีนิทานและกิจกรรมประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋มาฝากเด็กๆกันค่ะแต่ก่อนที่เด็กๆนะคะจะไปประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋นั้นเดี๋ยวเราไปฟังนิทานพร้อมๆกันก่อนนะคะไปกันเลย
นิทานเรื่อง ลูกจ๊ะลูกจ๋า เรื่องโดย ประกาศิตสุดใจ ภาพประกอบโดย ฉัตรสุดาประเสริฐสุข อ่านโดยคุณครูหนุ่งหนิงเองค่ะ แม่อุ้มท้องลูก พันผูกสายใย เจ็บปวดเพียงไหน อดทนได้เสมอ พ่อดูแลแม่ แผ่รักล้นเอ่อ บำรุงเลิศเลอ รอเจอลูกน้อย แรกเจ้าเกิดมา ตีนเท่าฝาหอย สมดั่งรอคอย หอมหน่อยจอมขวัญ ยามเจ้าเติบใหญ่ สอนให้ยึดมั่น คุณธรรมสำคัญ เป็นเด็กกตัญญู พ่อแม่อุทิศ ชีวิตทั้งคู่ ลำบากยิ้มสู้ อุ้มชูลูกยา เพียงลูกเชื่อฟัง ตั้งใจทุกครา ชื่นชมหนักหนา ว่านอนสอนง่าย หวังลูกสุขสันต์ ทุกวันไม่หน่าย ห่างไกลโรคร้าย สุขสบายเปรมปรี พ่อแม่มุ่งมั่น สร้างสรรค์เต็มที่ ให้ลูกคนนี้ ได้ดีทุกทาง ไม่ว่าร้อนหนาว กี่คราวไม่ห่าง ห่วงทุกก้าวย่าง ทุกอย่างพลีได้ ลูกจ๊ะ ลูกจ๋า ผืนฟ้าว่าใหญ่ รักที่มอบให้ หมดใจเกินฟ้า
ค่ะสำหรับนิทานเรื่อง ลูกจ๊ะลูกจ๋าก็จบลงไปแล้วนะคะ จากในนิทานเด็กๆจะเห็นว่าการที่เราจะเติบโตมาได้นั้นเราอาศัยอยู่ในท้องคุณแม่เป็นระยะเวลาถึง เก้าเดือนเลยล่ะค่ะและคุณพ่อคุณแม่นะคะก็จะดูแลเอาใจใส่เด็กๆนะคะบำรุงเด็กๆตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่และเฝ้ารอคอยที่จะได้เจอเด็กๆนะคะและเมื่อเด็กๆลืมตาดูโลกมาวันแรกเลยเท้าของเด็กๆนะคะก็จะเล็กๆเท่าฝาหอยนะคะหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็จะคอยดูแลเด็กๆไม่ห่าง คอยให้เด็กๆได้ทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มนมให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลยทำงานเพื่อที่จะได้หาเงินนะคะมาซื้ออาหารที่มีประโยชน์อาหารอร่อยๆซื้อนมซื้อนิทานนะคะมาให้เด็กๆนะคะไม่ว่าเด็กๆอยากได้อะไรคุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามหามาให้เด็กๆนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รักเด็กๆความรักของคุณแม่และความรักของคุณพ่อนะคะยิ่งใหญ่จนไม่สามารถหาอะไรมาเปรียบเทียบได้ความรักของคุณแม่ยิ่งใหญ่กว่าผืนฟ้าความรักของคุณพ่อยิ่งใหญ่และกว้างใหญ่กว่ามหาสมุทร เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถตอบแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่ด้วยการเป็นเด็กดีน่ารักเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เชื่อฟังทุกคนในครอบครัวเชื่อฟังคุณครูเพียงเท่านี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะนอกจากนิทานที่คุณหนุ่งหนิงนำมาฝากเด็กๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋สำหรับการประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋นะคะมีอุปกรณ์และวิธีในการทำอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะเย้
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ในการประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋นะคะ ก็มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ มีใบงานต้นแบบนะคะ สีไม้ กาวแท่ง ดินสอ กรรไกรปลายมนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋กันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆนำใบงานต้นแบบนะคะ มาและสังเกตว่าจะมีคำนะคะ เขียนตามรอยปะ ให้เด็กๆใช้ดินสอนะคะ เขียนตามรอยปะก่อนนะคะ คำศัพท์ที่คุณครูหนุ่งหนิงนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ก็คือ I love mom I love mom หนูรักแม่ หนูรักแม่ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆเขียนตามรอยปะเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนการตกแต่งระบายสีนั่นเองค่ะ เด็กๆอาจจะใช้สีที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ อาจจะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูหนุ่งหนิงเลือกใช้สีไม้นะคะ แล้วก็เลือกใช้สีฟ้าในการระบายสีชุดคลุมท้องของคุณแม่นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการระบายสีนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างนะคะ คุณครูหนุ่งหนิงจะมีเส้นทึบอยู่ เส้นทึบด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปภาพชุดคลุมท้องนะคะ อีกครึ่งหนึ่งซึ่งมีไว้สำหรับตัดนั่นเอง เราจะใช้กรรไกรปลายมนนะคะ ตัดตามเส้นทึบที่คุณครูหนุ่งหนิงกำหนดให้นะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้กรรไกรปลายมนด้วยความระมัดระวังนะคะนะคะ หลังจากตัดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรปลายมน ตัดตามรอยเส้นทึบนะคะ ซึ่งเป็นรูปชุดคลุมท้องของคุณแม่นะคะ เรากำลังตัดตามรอยเส้นทึบนะคะ ซึ่งเป็นรอยชุดคลุมท้องของคุณแม่นะคะ สำหรับที่จะมาประกอบเข้ากับใบงานต้นแบบของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูหนุ่งหนิงจะเว้นช่องสำหรับในการตัดจะมีพื้นที่สีขาวอยู่นะคะ เด็กๆลองนำชุดคลุมท้องนะคะ ที่เด็กๆตัดเสร็จแล้วมาวางทับลงไปนะคะ แนบลงไปกับใบงานต้นแบบของเรานะคะ พับตามรอยได้เลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตและ วางลงไปนะคะ ให้ วัดพอดีกัน กับชุดคลุมที่เป็นใบงานต้นแบบนะคะ หลังจากนั้นใช้กาวแท่งนะคะ ทากาวลงไป ขั้นตอนนี้เราก็กำลังจะประกอบชุดคลุมท้องของคุณแม่นะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้สีนะคะ มาระบายเพิ่มเติมตรงพื้นที่สีขาว สังเกตว่าคุณครูหนุ่งหนิงจะใช้สีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็จะตรงกันกับสีของชุดคลุมท้องของคุณแม่นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋ค่ะ เด็กๆก็สามารถเปิดปิดชุดคลุมท้องได้นะคะ ก็จะมีหนูน้อยคอยจ๊ะเอ๋เด็กๆอยู่ค่ะ
ค่ะก็สำเร็จลงแล้วนะคะสำหรับการ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋ของเด็กๆค่ะ ซึ่งการ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋นะคะ ของคุณหนุ่งหนิงก็เป็นแบบนี้เลยแอนแอน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋นะคะ เด็กๆก็สามารถ ประดิษฐ์นะคะการ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋ได้ที่บ้านเลย เป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายๆนะคะที่บ้าน และสามารถเปิดปิดนะคะการ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋ตรงชุดคลุมท้องนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดการ์ดขึ้นมานะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าจะมีเจ้าเบบีตัวเล็กๆนะคะกำลังนอนหลับอยู่ในท้องของคุณแม่อยู่นะคะ เมื่อเด็กๆคนไหนประดิษฐ์การ์ดหนูน้อยจ๊ะเอ๋เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถถ่ายภาพนะคะ ผลงานหนูน้อยจ๊ะเอ๋นะคะ ส่งลงในกลุ่มไลน์ชั้นเรียนนะคะ มาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมได้นะคะ คุณครูทุกคนนะคะ ก็รอที่จะชื่นชมผลงานและแจกดาวให้กับเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กับกิจกรรมแสนสนุกกับคุณครูหนุ่งหนิงค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ คุณครูหนุ่งหนิงก็ฝากเด็กดีเช่นเคยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย